เป็นเวลากว่า 30 ปีนะครับที่มีการถกเถียงกันว่าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงควรจะมีกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปท่องเที่ยวหรือไม่ความคืบหน้าล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับเมื่อคณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบผลการศึกษาการก่อสร้างโครงการจากอปท.ครับและที่ผมจะอยู่ตรงนี้นะครับคือจุดที่วิศวกรมั่นใจว่าเหมาะสมที่จะสร้างโครงการกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงก็คือที่บ้านห้วยเดื่อครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดที่นักท่องเที่ยวใช้เดินขึ้นภูกระดึงเป็นประจำทางด้านนั้นก็คือบ้านสีฐานราวๆสัก3 กิโลเมตรครับจากจุดที่บ้านห้วยเดื่อที่จะเป็นการจุดที่จะสร้างกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปด้านบนจะเป็นผาหมากดูกครับระยะทางจากบริเวณนี้ไปถึงบริเวณด้านบนที่เป็นผาหมากดูกประมาณ4 กิโลเมตรครับ ถ้ามีการก่อสร้างจะใช้เสา ไฟฟ้าปักลงไป7ต้นการปักเสาจะไม่มีการตัดต้นไม้นะครับโดยตัวกระเช้าจะสามารถจุนักท่องเที่ยวได้จำนวนตัวละ8คนถ้าไม่มีการจำกัดนักท่องเที่ยวจะมีคนขึ้นไปอยู่ด้านบนถึง 4,000 คนถึง 10,000 คนต่อวันแต่ว่าอย่างไรก็ตามอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจำกัดนักท่องเที่ยวให้อยู่ได้เพียงแค่วันละไม่เกิน 5,000 คนเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าผ่านการทำรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมแล้วจะใช้เวลาในการก่อสร้าง 2-3 ปีครับ ทีมข่าวของเราพบเอกสารประชาพิจารณ์กระเช้าขึ้นภูกระดึงเห็นด้วย 99% ที่รองนายกรัฐมนตรีพูดถึงก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอภูกระดึงนายอำเภอบอกว่าแม้ยังไม่มีการตัดสินใจก่อสร้างแต่การทำรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมก็ได้เริ่มต้นอีกครั้งครับนับจากนี้จะได้ผลสรุปอีก6 เดือนข้างหน้าในขณะที่วันพรุ่งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยจะประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนที่อำเภอภูกระดึงชี้แจงมติคณะรัฐมนตรีเรื่องกระเช้าไฟฟ้าและทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีฐานก็เร่งทำการประชาสัมพันธ์ชาวบ้านบริเวณที่อยู่ติดกับโครงการนะครับว่าอย่าเพิ่งขายที่ดินให้กับคนนอกพื้นที่หากต้องการรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจไว้กับคนในพื้นที่ครับ
ทำมาเป็นเวลา4ครั้งแล้วนะครับเรื่องของประชาพิจารณ์
ครับ
นะครับ4ครั้งแล้ว 9,288 กำนันผู้ใหญ่บ้านมา ทั้ง54หมู่บ้านนะครับเห็นด้วย 100% ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเห็นด้วย 100% นะครับแล้วก็ในกลุ่มนักเรียน
อืมครับ
นะครับ อายุ15ปีขึ้นไปนะครับ ก็483คนเห็นด้วย 85.92% รวม4ครั้งนี่ก็ประมาณ97นะครับในนี้คือข้อมูลจากประชาพิจารณ์
บริเวณตรงข้ามจุดที่คาดว่าจะมีโครงการก่อสร้างกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงนะครับจำนวน 400 ไร่ผืนนี้กำลังถูกพัฒนาเป็นรีสอร์ทรองรับนักท่องเที่ยวเจ้าของที่ดินซึ่งเป็นชาวจังหวัดชลบุรีนะครับบอกว่าซื้อที่ดินผืนนี้ก่อนที่โครงการกระเช้าไฟฟ้าจะเกิดขึ้นครับยุคนั้นที่ดินมีราคาสูงเพียงแค่ 30,000 บาทเมื่อปัจจุบันโครงการกระเช้าไฟฟ้าขึ้นภูกระดึงมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นแหล่งข่าวเจ้าของที่ดินเปิดเผยว่ามีผู้เข้ามาติดต่อขอซื้อที่ซึ่งก็มีมูลค่าสูงขึ้นจากเดิมหลายเท่าครับ และจังหวะนี้นะครับเราจะพูดคุยกับทายาทเจ้าของที่ดินที่ คุณอาได้ซื้อไว้เมื่อ10
ครับผม
กว่าปีที่แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อก่อนที่โครงการจะเกิดขึ้นครับ
จริงๆแล้วที่ดินผืนนี้นี่ก็ผมซื้อร่วม30 ปีแล้วนะฮะก็ในส่วนตอนช่วงนั้นเนี่ย คือผมเองก็ไม่ทราบว่าอาได้ซื้อที่ดินไว้แต่ว่า เพราะว่ามีคน ไปขายที่นะครับในหน้าไปให้โฉนดไปให้ดูแล้วก็อาผมก็ซื้อซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็จริงอย่างที่ได้บอกว่า สูงสุดคือ30,000 บาทต่อหนึ่งไร่นะครับที่แพงที่สุดก็ซื้อมาเรื่อยๆนะครับรวมๆกันมาจนตอนที่เริ่ม
ครับความเคลื่อนไหวในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะเพราะว่าเห็นพูดถึงว่ามีนายทุนเนี่ย
ครับ อ๋อ
พยายามเข้ามาซื้อที่
ก็จริงๆมีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วก็เริ่มมีมาแล้วแต่ว่า ณตอนนี้เนี่ยผมว่าชาวบ้านก็ตื่นตัวกันมากขึ้นก็เริ่มที่จะมองหาสิ่งที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองที่จะทำธุรกิจในพื้นบ้านให้ได้
ส่วนใหญ่คิดจะขายไหมฮะ
ครับ
คนในพื้นที่
ก็ จริงๆถ้าหากว่าเราไม่มีการให้ความรู้เขาก็ผมคิดว่า ชาวบ้านอาจจะขายฮะ
ครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับสั้นๆในจังหวะนี้นะครับและเดี๋ยวติดตาม รายละเอียดใน Nation TV ช่วงข่าวต่อไปนะครับโครงการกระเช้าไฟฟ้าภูกระดึงยังถกเถียงอยู่แม้ว่าคนในพื้นที่ชัดเจนว่าอยากให้มีขึ้นแต่ว่ากลุ่มอนุรักษ์หลายกลุ่มยังคงต่อต้านอยู่ในขณะนี้ครับ
ขอบคุณคุณทันพิสิทธิ์นะครับรายงานผ่านสัญญาณ dtac 3G และ 4G ครับ
สำหรับโครงการกระเช้าลอยฟ้าขึ้นภูกระดึงนะคะจะมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยนะคะอย่างเช่นชาวบ้านที่จังหวัดเลยนะคะเห็นด้วยถึง 99% แต่ว่าก็มีหลายฝ่ายนะคะที่ออกมาต่อต้านอย่างเช่นสมาคมต่อต้านภาวะโลกร้อนนะคะก็ออกมาต่อต้านด้วยเช่นกันขณะนี้นะคะได้มีการล่ารายชื่อแล้วถึง 10,000 รายชื่อค่ะ โดยนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนคุณศรีสุวรรณจันยานะคะบอกว่ากรณีการศึกษาการสร้างกระเช้าไฟฟ้าที่ภูกระดึงถึงแม้ว่าการสร้างกระเช้านั้นจะมามีข้อดีนะคะที่เอื้อประโยชน์ให้แก่นักท่องเที่ยวบางกลุ่มแต่เมื่อไปเปรียบเทียบกันกับข้อเสียแล้วไม่สามารถที่จะเทียบกันได้นะคะได้ก็ไม่คุ้มเสียแล้วก็ที่ผ่านมาทางสมาคมนั้นก็พยายามที่จะส่งสัญญาณให้ภาครัฐนั้นทบทวนปัญหาเหล่านี้มาโดยตลอดค่ะ สำหรับข้อมูลที่รัฐบาลบอกว่ามีผู้ไม่เห็นด้วยเพียงแค่ 1% นั้นเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนและไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าความจริงแล้วก็มีประชาชนไม่เห็นด้วยจำนวนมากขณะนี้ค่ะก็มีการล่ารายชื่อแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการคัดค้านผ่านทางเว็บไซต์ change.org มีมากกว่า 10,000 รายชื่อและเตรียมที่จะไปยื่นต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปหากว่าทางรัฐบาลนั้นยังคงเดินหน้าก็อาจนำเอาคดีนี้ขึ้นสู่ศาลปกครองได้ค่ะซึ่งคุณศรีสุวรรณก็เน้นย้ำนะคะว่าการสร้างกระเช้าภูกระดึงจะส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสัตว์ป่าและพื้นที่บนหลังแปเนื่องจากกระเช้าจะขนคนจำนวนมากขึ้นไปข้างบน ทำให้ศักยภาพธรรมชาตินั้นไม่สามารถที่จะรองรับได้ และอาจนำไปสู่การเสนอขอพัฒนาโครงการอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นมีการสร้างศูนย์การค้านะคะ หรือว่ารีสอร์ทต่างๆขึ้น แม้ว่าจะจำกัดจำนวนคนไว้แค่ 5,000 คน แต่ก็เชื่อว่านะคะสุดท้ายถ้ามีการก่อสร้างกระเช้าลอยฟ้าขึ้นภูกระดึงเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้แน่นอน เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีตัวอย่างจากหลายอุทยานที่ปล่อยให้คนเนี่ยล้นทะลักนะคะ รวมทั้งมองว่าการปิดอุทยานในช่วงหน้าฝนก็อาจทำไม่ได้ เพราะต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงเพื่อบำรุงรักษากระเช้าให้อยู่ในสภาพที่ดีตลอดเวลา ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมนะคะ ทางด้านของคุณศรีสุวรรณจันยาก็บอกว่าน่าเป็นห่วงมากนะคะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยอาจจะเจอกับศูนย์การค้าอยู่ข้างบนภูกระดึงก็เป็นได้ นอกจากนี้นะคะ การจัดเวทีรับฟังความเห็นการสร้างกระเช้าภูกระดึงที่ผ่านมา ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่มีส่วนร่วมนะคะ ไม่รับรู้ถึงข้อมูล โดยชาวบ้านที่เข้าร่วมเป็นชาวบ้านที่บางฝ่ายเนี่ยได้จัดให้ไปเข้าร่วมเวที ซึ่งปัญหากระเช้าภูกระดึงนี้ควรจะจบไปนานแล้ว เพราะว่าไม่ตอบโจทย์ค่ะ โดยชี้แจงนะคะว่าควรจะอนุรักษ์ภูกระดึงไว้ให้เป็นจุดสนใจอย่างยั่งยืน